ครับ ได้นำรถ เทาไว้ที่ร่มและเงาไม้สักทองแล้วเด้อ สักทองของอำไพ จอดไว้ให้ได้ร่มได้เงา โอ้ได้ร่มได้เงา ดัง อยู่ในร่มไม้ชายคา โอ้เป้ไปแล้ว เป้ไปแล้ว นี่เล้าไก่เรา เดี๋ยวค่อยมาเอา ต้นไม้ บารินไม้ จุดฝังลงข้างฝั่งที่ หมามันลุกลานนี่ รูโหวนี่ เป็นว่ามันมีแต่ แต่สแลนแล้วมันโหวไป มันไม่มีเนื้อไม้ มันเลย มันเลยบุกเข้าไปตรงมุมนี้ได้ครับ เรา จะแก้ไขโดย การตัดต้นไม้ มะลินไม้นั่นมา ฝังไว้ให้เป็นที่ล้าง ให้เป็นเนื้อไม้ พลาดอีกแล้วครับท่าน ถวายทานให้ไก่ให้หมากินไปแล้ว ช่างมัน บาปจะคบหัวมันนรกจะถามหามันมาที่นี่มากัดไก่ ไก่ข้าเลี้ยงไว้มันมากัดเฉย ช่างมัน บาปอยู่กับคนทำกรรมอยู่กับคนก่อนะ โอเค แผนไอเดียไว้ก่อน กลับบ้านไป กินกาแฟกาแฟ เติมพลังก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ ในงานที่แปลนไว้นะครับ โอเคครับ การแปลนงานคือการวางแผน วางแผนงานเพิ่นว่า คือการแปลนนิ่ง ก่อนอื่นต้องปิดรถก่อน เสียงเขาเงียบนะแทบไม่ได้ยินนะ ว่าสตาร์ทเครื่องไว้ อ่ะไปละ โอเค เจ้าอยู่นี่เด้อ นี่นะโอเคละถูกต้อง อยู่ร่มเงาร่มไม้ชายคา ร่มโอ้ นี่ต้นเป็นต้นข่อยแข็งแรง ต้นนี้ก็เป็นต้นนนทรีนี่ ต้นไม้ใหญ่ แข็งแรง ไม่มีทางที่จะ หักง่ายๆ ส่วนนี้ก็เป็นไม้สักทอง ใหญ่มาก กอดไม่มิดเลยนะครับ เมื่อ สิบ ยี่สิบปี ที่แล้วต้นเท่า ขานั่น ซื้อไว้กับเจ้าปีชาเรียบร้อย รอแต่วันที่เหมาะสม ค่อย ขออนุญาต รอ ป่าไม้ มาตราเกตเปิดไฟเขียวแล้ว แต่ต้องทำหนังสือให้ถูกต้องเนาะป้าลุงเนาะ ต้องทำให้ถูกต้อง เจ้าปีชา บอกว่าเลยพ่อเอาผมขายให้เราก็จึงได้ซื้อไว้ เขาบรรลุนิติภาวะ เป็นผู้ใหญ่ มีสติสัมปชัญญะ เขาไม่ได้บ้านะใครบอกเขาบ้าเขาฉลาดก็ หลายๆคนก็ เออเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยเออ
เดี๋ยวลุง ข้อข้อไก่โอเคป่ะ
โอเค โอ้มันโดนกัด ไม่ไม่ดูตรงนี้มันกัดของ ลุงลุงใครให้อ่ะเอ็นดู
ยังกัด
มันมันมุดเข้าตรงนี้น้อง นี่มันโบหน่อยเดียวอ่ะนี่นี่จุดบอดมันนี่
นะ
เนี่ย เนี่ย
โอ้ต้องเอามาเสริม
เออ
เดี๋ยวผมมาเสริมให้
โอ้ยลุงใครให้โอ้ไก่มาไว้แล้วนี่
แล้วไก่อยู่ไหน
ไปแล้วมันกัดเรียบร้อยลุงฝังไว้ตรงเห็นกระซาก
ยังกัด
หมา
มันเข้าไปป่ะ
เมื่อนี่มันมุกว่านี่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 
มาที่ไหนมันเข้าไปได้ป่ะ
หมาไอ้ก้งนั่นแหละไอ้ลายก้งนั่นแหละมันตัวลายมันอ่ะเนี่ยลองเปิดนี่เอา ลุงก็อุ่นใจแล้วนะว่าเออปลอดภัยแล้วเอาดึงให้ลุงหน่อยอ่ะ ลุงซ่อมให้เดี๋ยวลุงให้ตังค์
นั่นละจัดไป
เนาะ เออ
ผมจัดให้อย่างงามเลย
เนาะ
ผมทำประตูดีป่ะประตูนี่
เออประตูมันดีแล้วเฮาเฮามองข้ามไง ลุงยังชมเลยโอ้ยดีนี่
ฮะ ผมยังนอดให้อย่างนี้นะ
เออเนี่ยโอ้โอ้โอ้โทษโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาหาจุดบอดตรงจุดนี้เนาะ นี่นี่นี่ตรงนี้หน่อยระวังหัว เนี่ย นี่นี่นี่มันโหวเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
ผมเอาไม้อยู่บ้าน
เอาเอาไม้เออ
มาเสริมให้
เสริมเสริมแนวนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวลุงให้ค่าค่าเสริมแล้วมันมีต้น
มีตัวไหนอีกลูกมีตัวไหน
ที่เดียวที่เดียวอันนั้นก็แข็งแรงแล้ว
ชัวร์ว่ะ ชัวร์ก่อน
ฮะชัวร์นี่ฝั่งเนี้ย
เดียว มาที่ไหนมาเข้าอ่ะ
ไอตัวก้งนั่นแหละลุงมีไม้ไม้ไอ้นั่นน้องไม้
ผมผมอันนี้ผมฟังให้ใหม่เลยนี่
เออดีนี่สุดยอดเลย
เนี่ยสองอันเนี่ย
เออนี่แข็งแรงลุงไม่ได้ชมมันมีไม้ตรงเราเคยตัดต้นไอ้มารินไม้เห็นไหมไปดูไปไปดูกัน
ไม้ไผ่
ไม้เฮานี่แหละอ่าไม้เฮาไม้เฮา เนี่ย เอาได้เลยเนี่ย นี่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  โทษได้ลุงทำคลิปนะเห็นไหม พอดีเลยมันขวะขวะได้แล้ว
ไหน
ที่เราเคยตัด ต้นมะลินไม้อะเห็นไหม ที่เป็นรุนรุนอ่ะเป็นเหลือก็เปลือกอ่ะเขย่าเลย
ไหนวะ
นะเอาไปใส่ให้พอดีเลย
ไหน
นี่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 เป็นเป็นยืนลำเนี่ย
โอ้มันงอลุง
หุบได้นะตรงนี่นี่เอาช่วงนี้กะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เลยได้เลยนี่นี่เอาก็ช่วงมันไม่เยอะ นี่ได้ลองดัน
เอาไม้ไผ่มาใส่ดีกว่าผมมีไม้ไผ่อยู่
ลองดันเถอะอันนี้ต้นนี้ต้นนี้ดันได้ลองดันที่ทางโทษโทษลุงได้คลิปแล้ว มันได้เนี่ยดันเคาะคว้าข้าหักแล้วนี่คว้าคว้าเออหักแล้วนี่นะเอาเออ ฮะฮะหรือลุง ลุงให้ให้น้ำใจนี่มันมันได้นี่ได้สองช่วงก่อน นี่นี่เห็นไหมตัดช่วงตรงเอาใส่ห้อมปั๊บพอดี
อืม
เนาะ
ก็เลยมาตัด
อะไรก็ได้ เออมีเครื่องไฮเดอร์ไหมไฮเดอร์
มีมีหมด
ที่ตัดเนาะ
มีหมดละ
เออนะนี่ตัดเป็นช่วงยัดห้อมหั่น มันจะได้มันจะได้ขึ้นยากหน่อยเนาะแล้วก็เสริมมันเป็นกระแตะเสริมฝั่งมันขวาเนาะ เดี๋ยวลุงให้ตังค์ ลุงลุงมีคำขึ้นแต่แต่เนี่ยบดจ้าง เนี่ย
ผมเสริมให้อย่างดีเลย
เออเนาะ ลุงก็ใครให้อ่ะโอ้ยเอ็นดูซื้อไก่มาเป็นพันนะคู่นั้นนะซื้อ
ตัว แล้วเจอหมาบ่เจอหมาบ่
เจอ
อยู่ข้างในนะ
เออ
เขาไม่ได้ระวัง
เออไม่ใช่อยู่ข้างใน มันถึงมาตลอดไอ้ตัวนั้นแหละมันไม่มีที่ไหนตัวไหนอีกหรอกเนี่ย มีความหมายคืออ่างอย่างอื่นดีหมดแล้วเนาะ นี่เหลือเหลือเอาแตะนี่นะนี่มันมันผุเนาะ นี่เอาเสริมแนวนี่นะแล้วเอาหลักที่ลุงว่านะ ตัดลงก็เคาะเคาะนี่ก็ดันนี่ให้มันเป็นแก่นปีไงเออจ้ะคือให้มันมีความ
แตะ
เออแตะ แตะภายภายเสริมทางฝั่งนะทางนั้นดีละทางนั้นโอละคือจะจะให้ลดงานลงมา
เราเดี๋ยวผมมาเสริม
เออเนาะเดี๋ยวลุงจะให้น้ำใจเนี่ย
เสานี่นี่อย่างดีนะพ่อ
เออเออเออหาไม้นี่หมูนี่มาเสริมก็ได้ตีตีแถบมัน
เสาอย่างนี้นี่ทนเสาอย่างนี้นี่ทน
แถบล่าง เออแถบล่างนะ
พ่อมา กับล่างรูปใส่นี่
เออแถบล่างคือพูดง่ายๆมันมันจะมุดล่างนั่นแหละ
แล้วไม่ไผ่มาใส่เลยแตะ
อืมนี่นี่เป็นไม้ปีอย่างงี้นะน้องเอาได้เลยไม้ลุงที่เอามาอันไหนมันเป็นประโยชน์ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อีกให้น้ำใจอีกเด้อ นี่ลุงเอามาฝังไว้นี่โทษ
ตายป่ะ
นี่ใต้นี่นี่นี่ฝังนี่
ไก่ชนป่ะ
เออมัน มันกินโค กินส่วนอันนั้นมันเราจะโตนขึ้นอย่างนี้ ตายโอ้นี่
หมาไผ่ป่ะ
บ่บ่อยากว่า บ่อยากเอ่ยเดี๋ยวมันจะเสียเพราะลุงอัดคลิปเนาะ ก็บ่เห็นหน้าตัวเด้อ
ราคาดีวะราคาดีวะ
อ่า
ผมปลูกให้หมดเลยนะ
โอเคขอบคุณครับ